ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ ที่13หมูป่านะคะ แต่ตอนนี้เข้าไม่ได้นะคะ น้ำยังไม่แห้งเนาะ นี่นะเดี๋ยวเราจะไปไหว้แม่กันนะคะ แต่ว่าเราเข้าไม่ได้นะคะ แต่ได้แค่ปากถ้ำนะคะ เดี๋ยวจะไปส่องให้ดูนะคะ ว่าปากถ้ำเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปไหว้แม่ก่อนนะคะ เนาะ เย็นมากนะคะ เข้าไม่ได้นะคะ เข้าไปไหว้ก่อนนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ อันนั้นคือแม็กสุภวงศ์แฟมิลี่นะคะ ก็ได้มาที่ปากถ้ำนะคะ สาธุเนาะขออนุญาตด้วยค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ นี่นะคะ เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ สาธุ ขออนุญาตนะคะ เจ้าแม่เนาะ จะขึ้นไปข้างบนนะคะ แต่ว่าลงไปข้างล่างไม่ได้นะคะ ไปแค่ปากถ้ำเนาะ มาแล้วก็ นะคะนี่ สาธุอธิษฐานเอานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่นะคะ ที่13หมูป่านะคะ เย็นมากนะคะทุกคน 13หมูป่าถ้ำหลวงนะคะ แต่เราลงไปข้างล่างไม่ได้นะคะ น้ำเยอะอยู่นะ นี่แล้วก็จะเห็นจักรยานของน้องๆ ที่เหลือให้เราเห็นอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็จะมี ของที่ช่วย13หมูป่านะคะ มีให้เราเห็นอยู่นะคะ ค่ะเปกู้ภัยนะคะ เอาช็อตเลย นี่นะคะ ไปไม่ได้นะคะ เราลงไปไม่ได้เพราะน้ำมีเข้าไม่ได้นะคะ เข้าได้แค่นี้นะ ลื่นนะคะ ยังมีน้ำหยดนะคะ สวยงามไหมคะถ้ำหลวงนะคะ ขุนน้ำนางนอนนะคะ นี่ที่13หมูป่านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปสวยๆนะคะ นี่นะคะ